เห็นไหมใบมันจะหุบได้นะคะนี้เขาเรียก ไมยราบนะคะ พอเราไปแตะโดนเขา เขาจะหุบค่ะ ใบเขาจะหุบนะคะ ดูนะ เห็นไหมมันจะหุบนะคะ เขาจะหุบใบเขาจะหุบทันทีเลยนะคะหนามไมยราบนะคะ ดู เห็นไหม เห็นไหมคะใบหุบเลยใบจะหุบนะคะ ดูนะคะ เห็นไหม ใบเขาจะหุบนะคะเวลาเราไปโดนเขา เห็นไหมหุบเลยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ใบเขาจะหุบค่ะ ดูนะ เห็นไหมหุบแล้วค่ะ หนามไมยราบนะคะนี่ความแปลกของเขานะคะ เราไปโดนเขา เขาก็จะหุบนะคะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมคะ ใบเขาจะหุบนะคะ จากบานๆอยู่เขาจะหุบเลย เห็นไหมคะ นี่ ขอบคุณนะคะที่มารับชมรับฟังกันค่ะ